หน่วยที่ 11 หน่วยเกี่ยวกับวันแม่แห่งชาติ ก็เป็นหน่วยสำคัญอีกหน่วยหนึ่งนะคะ ที่คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันว่าประกอบด้วยอะไรบ้าง ตามคุณครูไปเลยค่ะ สัปดาห์นี้ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับวันแม่แห่งชาติ เรื่องแรกที่คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันนั่นก็คือ พระราชประวัติของพระองค์ท่าน เรื่องที่สองคือ สัญลักษณ์ในวันแม่ แล้วเรื่องที่สามคือ พระราชกรณียกิจและโครงการต่างๆของพระองค์ท่าน เรื่องสุดท้ายที่คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้นั่นก็คือ การปฏิบัติตัวในวันแม่แห่งชาติว่าเด็กๆควรปฏิบัติตัวอย่างไร พระราชประวัติของพระองค์ท่านนะคะเด็กๆ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระนามเดิม หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรค่ะเด็กๆ ต่อมาได้อภิเษกสมรส และได้เป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ พระองค์ท่านพระราชสมภพเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2475 พูดง่ายๆก็คือ พระองค์เป็นแม่ของรัชกาลที่ 10 นั่นเองค่ะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆ เรื่องต่อไปที่คุณครูจะพาเด็กๆไปดูนั่นก็คือ สัญลักษณ์เกี่ยวกับวันแม่นะคะเด็กๆ เด็กๆจะเห็นว่าถ้าเราพูดถึงวันแม่แห่งชาติ เด็กๆจะนึกถึงอะไรคะ ไหนใครตอบได้บ้าง ติ๊กตอก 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 ใครตอบถูกบ้างคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ สิ่งแรกที่เราจะนึกถึงนั่นก็คืออะไรคะ ต้นดอก ต้นมะลิ ดอกมะลิ ถูกแล้วค่ะเด็กๆ ส่วนมากที่เราจะนึกถึงอันดับแรกๆคือ ต้นมะลิ ดอกมะลิที่เราจะให้สำหรับคุณแม่ในวันแม่แห่งชาติใช่ไหมคะ ต่อไปคืออะไรคะเด็กๆ ต่อไป กระเช้าดอกมะลิ หรือว่ามาลัยมะลิที่เราจะไหว้ไว้สำหรับไหว้คุณแม่ของเรานะคะ ต่อไป ที่เราจะต้องทำให้คุณแม่ หรือทำให้ แม่มีความสุขก็คืออะไรคะเด็กๆ ที่เด็กๆชอบทำ ก็คือการ์ดอวยพร จะสวยไม่สวยถ้าเด็กๆทำมาจากใจ คุณแม่ก็น่าจะชอบนะคะเด็กๆ อย่าลืมไปหัดทำกันนะคะ คราวนี้เรามาดูพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านกันบ้างนะคะเด็กๆ อย่างแรกค่ะ เด็กๆเห็นไหม โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ โครงการที่2คือ โครงการป่ารักน้ำค่ะ แล้วก็ อย่างที่3ที่คุณครูเอามาให้เด็กๆได้เห็นกันก็คือนั่นก็คืออะไรคะ ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรค่ะเด็กๆ ไหนใครเคยไปกันบ้างแล้วเอ่ย ถ้ายังไม่เคยไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะมาเล่าให้เด็กๆฟังว่า ถ้าไม่ติดโควิดนะคะ ในศูนย์ศิลปาชีพบางไทรที่พระองค์ท่านได้ทรงดำริขึ้นมานั้น มีสิ่งต่างๆมากมายเลยค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะที่คุณครูมาให้ดู ไม่ว่าจะเป็นการทอผ้าไหม การทอผ้าฝ้าย หรือแม้กระทั่ง เครื่องมือจักสานต่างๆ เครื่องทอง เครื่องเงิน และสิ่งต่างๆมากมายค่ะเด็กๆ อันนี้คือโครงการและพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนะคะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆ มาดูเรื่องสุดท้ายที่คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่เด็กๆควรปฏิบัติในวันแม่ค่ะ ที่คุณครูนำมาเป็นแค่ตัวอย่างนะคะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นการเอามาลัยมาบอกรักแม่ มากราบแม่ การกอดคุณแม่ การหอมแก้มแม่ หรือแม้กระทั่ง การเขียนการ์ดอวยพรให้กับแม่ในวันแม่ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะเด็กๆ แต่ที่สำคัญครูนิดคิดว่า คุณแม่ที่ต้องการมากจากเด็กๆนั่นก็คือ การที่เด็กๆตั้งใจเรียน เป็นเด็กดี และก็มีสุขภาพที่แข็งแรง แค่นี้คุณแม่ก็มีความสุขมากที่สุดแล้วค่ะเด็กๆ สำหรับหน่วยวันแม่แห่งชาติก็ได้จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ สัญลักษณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับวันแม่ แล้วก็ สิ่งที่เด็กๆควรปฏิบัติในวันแม่แห่งชาติ ที่สำคัญก่อนจะจากลากันไปในคลิปนี้ อย่าลืมบอกรักคุณแม่ในทุกๆวันนะคะเด็กๆ และก็เป็นเด็กดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะ